ครับ สวัสดีนะครับวันนี้ผมก็มีพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ วัดระฆัง พระที่ แตกรายงาหรือว่าเรียกว่า รากผักชีนะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ครับผมก็ไม่ได้มาที่ตำหนิอะไรนะครับ ว่าเราก็จะ นี่ครับเส้นซุ้มก็จะใหญ่ ปะกบหลมนะครับ ครับเส้นซุ้มก็จะม้วนเข้านะครับ ก็เอามาให้ช่อง ได้รับชมกันนะครับ ครับเป็นพระที่แตกรายงานนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ไม่ได้มา ที่จุดตำหนิอะไรนะครับเพียงมีพระก็เอามาลงให้ท่านได้ชมกันนะครับ ครับ ด้านข้างนะครับ ข้างก็ ครับ มี เม็ดมวลสารนะครับ นี่ครับ หินสีขาวๆนะครับ บนก็จะมี มันมี ช็อกที่เลื่องนะครับเป็นช็อกเรื่องๆนะครับ กับด้านข้าง อีกข้างหนึ่งนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นเนื้อหามวลสารของ เกสรนะครับ นะก็จะเป็นแตกรายงา ครับ ให้ท่านดูไปรับชมนะครับผิดพูดผิดพลาดบางไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ กับด้านล่าง มาดูด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างก็จะเรียบๆนะครับ คลิปนี้ก็ มาช่องยูทูบได้รับชมกันนะครับ เรามาร่วมศึกษากันไปด้วยกันนะครับผมก็ไม่รู้แท้ปลอม อันนี้ก็ เราก็ มาร่วมบันทึกษาไปด้วยกันในองค์พระนะครับ ที่ด้านล่างไม่แตกนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับจะแตกเป็นแตกแรงงาหรือว่าแตก ครับ ไม่ค่อยชัดนะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องกล้องนะครับ พระก็มาลงให้รับชมกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามผมไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุข สวัสดีนะครับ